พูดให้ด้วยหน่อย
มันโดดดึงโทรศัพท์เด้อ
อ่าสวัสดีลิง
อะไรเจ้า
บอกว่าตอนนี้ยังอยู่เขาใหญ่อยู่
ตอนนี้ยังอยู่เขาใหญ่นะคะ โอ๊ย
ผ่านมาเจอลิง
อย่า อย่ามาจ้อง
ยังเจอเสือ
สวัสดีฟีฟี่
มีลิงอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน
อ่ะสรุปเดียวนี่คือฟีฟี่เหรอ
ข้างหลังนู้นเลยนะ
มันขู่กันอยู่นะ
อ๋อมันอันนี้อันนี้ใช่ไหมอย่างเชิง
ใช่ หนาว อุ้ยตอนนี้อยู่เขาใหญ่นะคะ หนาวมากเลยสั่นแล้ว
ว้ายขนาดถ่ายแบบทุลักทุเลยังสวยเลยเนี่ย
มือสั่นนะคะ
พ่อดีอยู่พ่อใส่ขายาว
อ้าวพาหลานมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ
เจ๊ทินรีวิว
ลิ <laughs> อ้าวภูมาภูมาหนาวไหมคะ
ไม่หนาว
ไม่หนาวทำไมย่าสั่นแบบนี้ล่ะคะ โอ้ยย่าสั่นเหลือเกินเร็ว เร็วเร็วเร็วภูมาภูมา
พ่อหนาวไหมคะ ไม่หนาวแล้ว
ภูมาหนาวไหมคะ ภูมา
ว่าหนาวไหมลูก หนาวอย่าลงนะ
พาหลานมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะ
มานี่มานี่
ไหนภูมาภูมาเล่นเล่นเล่นเหมือนพี่บิมดูสิไหนแปลงร่าง แปลงร่างยังไงคะ
ไม่เหมือนกันอ่ะ
ไหนแปลงร่างยังไงแปลงร่างให้ย่าดูหน่อย
ใช่
แปลงร่างให้ย่าดูหน่อย
ชิคกี้ชิคกี้ชิค ดูแม่
นี่เรามาอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ จะข้ามสะพานค่ะ โอ้ยน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว พอแล้วเอง ทำไมจะไม่รู้ล่ะคะ ภูมากำลังจะไปชมอะไรชมสวน
ฟีฟี่
ไล่ทองสมบูรณ์
ไร่ทองสมบูรณ์นะคะ
แต่แต่ไม่แน่นเนาะ
สู้ทุกปีไม่ได้ครับ
ภูมาบ๊ายบายหน่อย
มันโควิดไงคะ
แน่นเอี๊ยด ขบวนไม่ทันเลยคนเยอะมาก
อ๋อ เที่ยวโดดเดี่ยว คะ
ซิงเกิล
เหรอ ครับโอ้แล้วค่ะ
สูงสูง
มีไฟไหมอ่ะมีค่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
ครับอย่าไปเล่นขอบนะครับผม
ปูมาปูมาโอ้โห บายบาย เออ <laughs> ปูมาจะไปเที่ยวไหนคะ
เนื้อเหมือนกัน
เหรอ สนุกไหมคะ
อยากตายมาก
สนุกไหม
หนุก
เล่นสนุกไหมคะ
หายแล้ว
ปิดปิดจมูกก่อนลูกปิดจมูกก่อนปูมา ปูมาอย่าไปเล่นกับอย่าไปแกล้งเขาพี่เขามา
โอ้ย
ปูมาปูมาทำอะไรคะ
ไม่เอาเหมือนกัน
กำลังเล่นอะไรคะ
ลูก
ไหนปูมาปูมาหันมาดิ อ๋อ อ่ะแอคท่าให้ย่าดูหน่อย โอ้โห พี่พัดพี่พัด พี่พัด พี่พัด ปูมาปูมาตอนนี้ปูมางอนปูมาไม่ได้เล่น ปูมาไม่ได้เล่นหนูยังไม่โตลูกก็ทำโตก่อนก็ยังไม่ให้เล่น
แม่งบีบหัวทิ่มทำไง
แม่หมูไม่ได้กินเลย
เดี๋ยว
หมูไม่ได้กินเลยแม่ยกให้หน่อยหมูไม่ได้กินเลย แต่น้ำ
อืม
เปียกไหม
อืมกิน ป้อนเอง
อ่ะยก
ป้อนเองป้อนเอง เออปูมาป้อนเอง
ปิ๊ก
ปิ๊กปิ๊ก
ป้อนไม่หนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้
ปูมาให้ตัวข้างบนด้วยสิลูก
ไอตัวนี้ได้อะอย่าพูดตัวนี้อยู่อะ ทะเลาะกันเถอะทะเลาะ มันมา อะไรมึงค่ะเตะชิกกี้ชิกกี้
ฟาร์มโชคชัยค่ะ
แม่เรียกของใคร
คะ อร่อยไหม
เออ
อร่อยมาอีกไหมคะ ไหนไหนโชว์โชว์ติมหน่อยโชว์ติมยืดไอติมมากล้องหน่อย โชว์ไอติมกล้องหน่อยอ่าอ่าอ่าหม่ำเข้าปากหน่อย โอ้โห อร่อยจุงเบยอ่าอันนี้อันนี้ อันนี้กินวันละกี่เม็ดคะ
สัปดาห์ดิ
สัปดาห์ละหนึ่งเม็ด
ใช่
เหรออันนี้อันนี้
ใช่สัปดาห์ละสองอย่าง
เหรอ มันเป็นอะไรคะเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นชีสหรือว่าเนยก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลต
เออ เหรอ
ก้อน
โอ้